อ้าวสวัสดีค่ะคุณผู้ชมครับพบกับตะกี้ในช่วงของปากพาชิม ในวันนี้ตะกี้จะพาคุณผู้ชมไปชิมอาหารอร่อยค่ะ แต่ว่าวันนี้ตะกี้ไม่ได้มาคนเดียวนะจ๊ะ ตะกี้มีแขกรับเชิญมาด้วยค่ะนะคะซึ่งต้องบอกว่าเขาเป็นแฟนรายการที่ส่งเมนูอาหารมาที่แฟนเพจรายการของเรา แต่ว่านัดไว้แล้วนะ อยู่ไหนแล้ววะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
นี่คุณทิติพงษ์ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
โอ้โห ดีเลย วันนี้ที่พามาร้านขวัญจิตร้านนี้เนี่ย มีเมนูอะไรแนะนำเป็นพิเศษคะ
เมนูสำหรับร้านขวัญจิตต้องนี่เลยครับไส้กรอกขวัญจิตครับ
ไส้กรอกขวัญจิต
ใช่ครับ
มันเด็ดจริงๆใช่ไหม
เด็ดครับ
แต่อยากรู้ว่ามันจะเด็ดแค่ไหน เดี๋ยวเราตามเข้าไปชิมเลยค่ะ ไปเลย ค่ะคุณผู้ชมคะและตอนนี้ตะกี้ก็นั่งอยู่กับเจ้าของร้านขวัญจิตนั่นเอง สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อ๋อและนี่ตอนนี้นะคะ เราก็ยังอยู่กับไกด์นำมานั่นเองนั่นก็คือคุณมอส นะคะ วันนี้เนี่ยต้องบอกว่าคุณมอสเนี่ยเคยมาที่นี่เนี่ยตั้งแต่เมื่อไหร่คะ
โอ้ยมาร้านที่นี่ตั้งแต่ตอนเด็กๆเลยครับ
ค่ะ
ก็ตั้งแต่จำความได้คุณแม่ก็ชอบซื้อไส้กรอกร้านนี้กลับไปให้ทานครับ
แล้วอย่างนี้คุณหนึ่งคะ ตอนนี้ร้านขวัญจิตของเราเนี่ยเปิดมาแล้วกี่ปีคะ
เปิดมา 60 ปีแล้วนะครับ
60 ปีแล้วเหรอโอ้
ครับใช่ครับ
แล้วที่มาที่ไปของร้านนี้ทำไมถึงชื่อว่าขวัญจิตคะ
ครับ คือจริงๆแล้วสมัยที่เปิดเนี่ยครับ เราเปิดเป็นแค่ร้านขายไส้กรอกเล็กๆนะครับ แล้วก็มีอาหารทานเล่น ตอนนั้นคุณป้าเป็นคนเปิด
ค่ะ
แล้วก็ขวัญจิตคือชื่อของคุณพ่อครับ คุณป้ารักคุณพ่อมากก็เลยตั้งชื่อเป็นชื่อของคุณพ่อครับ
อ๋อ ช่วงปากพาชิมวันนี้ตักกี้พาคุณผู้ชมมาอยู่กันที่ร้านอาหารอิตาเลียนไทยร่วมสมัย กับร้านอาหารขวัญจิต ริมถนนพหลโยธิน ไม่ไกลจากสี่แยกเกษตร สร้างความอร่อยมานานกว่า 50 ปีแล้วค่ะ คุณหนึ่งนี่เป็นลูกครึ่งอะไรคะ
ลูกครึ่งฝรั่งเศสครับ
หน้าตาดีทีเดียวค่ะคุณผู้ชม <laughs> เจ้าของร้านหน้าตาดีมาก แล้วที่สำคัญตอนนี้บนโต๊ะที่ตักกี้นั่งอยู่ตรงนี้ วันนี้นี่คือเมนูเด็ดของเราเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
วันนี้มีเมนูอะไรแนะนำเป็นพิเศษไหมคะ
ได้ครับ อันนี้ก็จะเป็นไส้กรอกขวัญจิตนะครับ
ค่ะ
อันนี้จะเป็น signature ของทางร้านเลยครับ เพราะว่าจะมีไส้กรอกรวมทุกชนิดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไส้กรอกเวียนนาเวียนนาใส่พริกใส่พริกไทยดำนะครับ
อ๋อ เรียกได้ว่าตัวนี้นี่คือเป็นสูตรพิเศษที่เราคัดมาพิเศษเลยไหมคะ
ใช่ครับ ใช่ครับครับ
อ๋อ ตัวนี้ใช่ไหมคุณมอสที่คุณมอสบอกว่ามาทานประจำ
ใช่ครับ
อ๋อ เดี๋ยวต้องชิมเมนูนี้ ถัดมาค่ะ เป็นเมนูอะไรคะ
อันนี้จะเป็น สเต็ก pork chop ซอสเห็ดนะครับ
ค่ะ ตัวนี้มีความพิเศษยังไงหรือเปล่าคะ
อันนี้ต้องพิเศษที่ pork chop นะครับจะต้องหนาพิเศษเลยนะครับ
อ๋อ
แล้วก็ติดมันนิด
อ๋อแล้วอย่างเมนูนี้ล่ะคะ
ๆอันนี้จะเป็นเมนูผสมผสานที่ผมพูดถึงนะครับก็จะเป็นสลัดนะครับปลาดอรี่ซอสสามรสซอสสามรสนี้จะออกคล้ายๆสามรสไทยๆนิดนึงครับ
อ๋อก็คือสามรสนี้จะให้รสอะไรบ้างคะ
เปรี้ยวนะครับแล้วก็จะมีหวานนิดนึงแล้วก็เผ็ดหน่อยๆครับ
เปรี้ยว อ่า
อันนั้นนะครับเป็น อีกเมนูหนึ่งที่เป็นผสมผสานนะครับเป็นสเต็กปลานะครับแล้วก็ซอส มะขามครับ
ซอสมะขามเหรอคะ
ใช่ครับอันนี้ก็จะออกเปรี้ยวๆหวานๆครับ
อ๋อ
แบบไทยๆ
ค่ะ
ครับ
และเห็นบอกว่าอันนี้คือทีเด็ดอีกหนึ่งอย่างเลย
ใช่ครับอันนี้เป็นสปาเกตตี้ซอสกุ้งนะครับ
อ๋อตรงนี้จะมีความ
ใช้กุ้งแม่น้ำครับ
อ๋อกุ้งแม่น้ำ
อันนี้จะต้องได้ความหอมของมันกุ้งด้วยเวลารับประทานนะครับครับ <laughs>
ค่ะ ต้องขอบคุณคุณมอสจริงๆเลยนะคะเนี่ยที่ทำให้ตักกี้ได้มาทานของอร่อยๆแบบนี้ไม่ว่าจะเป็นเมนูที่คุณมอสแนะนำอย่างไส้กรอกขวัญจิตอร่อยสมคำล่ำลือจริงๆเลยค่ะแต่ที่นี่เขาไม่ได้อร่อยแค่อย่างเดียวนะคะยังมีอีกหลากหลายเมนูที่อร่อยไม่แพ้กันตักกี้บอกเลยค่ะว่าทั้งอาหารทั้งบรรยากาศที่ขวัญจิตฟินจริงๆเลยค่ะ
รสชาติเหมือนเดิมไหมครับ
กินตั้งแต่เด็กยันโตรสชาติเหมือนเดิมครับ
<laughs> ครับ
ไม่เปลี่ยนเลยใช่ไหมคะคุณ
ไม่เปลี่ยนเลยครับ
แล้วก็อย่าลืมมาถึงต้องมาทานไส้กรอกขวัญจิตให้ได้นะคะเพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณไม่ทานเมนูนี้ถือว่าคุณมาไม่ถึงร้านนะ นะคะเอาละค่ะในวันนี้เนี่ย ต้องขอขอบคุณคุณหนึ่งมากๆเลยนะคะขอบคุณค่ะ
ยินดีครับขอบพระคุณครับขอบคุณครับ
นะคะเรียกได้ว่าในวันนี้นะคะเราได้มารับประทานเมนูที่คุณมอสวันนี้แนะนำมาประทับใจที่สุดเลยขอบคุณมากเลยนะคะคุณมอสขอบคุณนะคะ เอาละค่ะคุณผู้ชมคะในวันนี้นะคะตักกี้ก็หมดเวลาลงแล้วสำหรับคุณผู้ชมคนไหนที่อยากจะติดตามว่าตักกี้จะพาคุณผู้ชมไปร้านอาหารอะไรและจะอร่อยแค่ไหนติดตามให้ได้ในสัปดาห์หน้านะคะสำหรับตอนนี้เราทั้ง3คนต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ